อ่ะวันนี้พาคุณยาย
กล้าใส่ไปวัด
มา ออกรถคันใหม่
ไปตลาด
อันนี้คือเสี่ยวอะไรบ่เนี่ย
ไปข้างหน้า
<laughs> อันนี้ตัว
แต่ผมเอารถไปส่งให้ครับ มีรถส่งอยู่แล้ว
ตัว test ตัว test สีชมพูนี่ส่งฟรีป่ะครับหรือจังใดหรือว่ามีค่าบริการบ่
ได้ครับ บอบริบริคิดครับ
เออแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ายายที่ไปเอาให้ไปส่งอยุทธสายฝน
อ๋อครับ
เพราะว่าเพิ่นสิเอากระบะมา
ผมผมบ่คิดครับโยนในขอนแก่นผมบ่คิดค่าบริการ
พี่ลองขี่มันมาครับ
โอ
ค่าน้ำมันบ่
้
ลองขี่มันก่อนเลยขี่มันก่อน
คิดครับ
ตัวนี้คือ
ถือว่าผมเป็นบริการของบริษัทให้จัดส่งให้ฟรีเลยครับบ่
ครับ
พี่
ต้องคิดค่าน้ำมัน
หูจักกับพี่เมฆป่ะครับ
บัดนี้ถ้าถ้ามี
ปัญหาการใช้งาน
ถ้ารถมีปัญหาการใช้งาน
อยู่ที่บริษัทมีทุกอย่างครับ
ก็โทรมาติดต่อที่นี่นะครับเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมไป service ให้
อ๋อโอเคโอเค อันนี้รถ test drive นะครับ
งานครับ ผมก็ผมก็
ส่วนรถจริงจะอยู่ด้านหน้าด้านใน
ผมก็ไปส่งอยู่
สีแดง
ผมต้องสอนพี่เขาเราแม่
ผมไหน ผมไปผมผมก็สอนขี่เจ้า
มาที่ผมก็ต้องสอนพี่ให้เราครับแม่
อ๋อหมอ
ขี่วนให้ดูครับมา
ทดสอบการขี่
ขี่มาไว้ครับผู้เฒ่าผมไปส่งผมไปขี่ประมาณนี้แหละครับแม่ครับผม
อันนี้อันนี้คือเกียร์ low ป่ะครับเนี่ย
มันอยู่ที่คันเร่งครับพี่
หรือจะบิดป่ะอ๋อ
ครับแมน มีสามระดับ เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สาม
แล้วรถ test drive จวดดีขนาดเนาะ
สวัสดีครับ
หอมประหยัดเงินสุดยอด
แม่ครับแต่แม่ครับ
นี่ให้ยายเลือกสีก่อนนะครับ
สีแดงขายดีครับ
<laughs> สีแดงจังมัน
ถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อน
ผมเอาสีแดงมาหลายครับ
อันนี้สรุปคือเอาสีไหนครับคุณยายสีแดงอ๋อ
สีแดง
มันมันเลยครับเนี่ย
หมื่นเก้าเก้าร้อยครับ
หมื่นเก้าเก้าร้อยราคาตามโปรโมชั่น
พิเศษแล้วแม่โอ้ราคาเต็มไหมแม่
ลงเลย
ผมส่งให้ฟรีมั้งครับผมไม่ได้คิดค่าจัดส่งครับ
ลงเลย ลงเลยพี่บอกครับ
เออ
ครับไปจ่ายอยู่หน้างานก็ได้ครับส่งที่บ้านก่อนไม่ต้องจ่ายตอนนี้พวกผม
อืม
คือนโยบายคือไม่ให้ลูกค้าโอนจองมัดจำเพราะว่าป้องกันมิจฉาชีพแอบอ้าง คือความสบายใจของลูกค้าก็
อืมอืมครับ
ส่งเสร็จลูกค้าขับได้รถเสร็จถึงจ่ายตังค์แค่นั้นเองครับ
ไปหาที่มาคุยกันไปหาคุณไปหาที่นู่นดีกว่า
โอเคครับผมอีกประมาณไม่เกินสามสิบนาทีเดี๋ยวเดี๋ยวถึงครับเดี๋ยวประกอบแบตแป๊บนึง
ไปรออยู่บ้านโอเคไปรออยู่บ้านเนาะ จะได้แชร์ location เออเอายายถ่ายรูปคู่นะครับยาย
ยายขึ้น
ขึ้นคร่อม
ตัวเหรอ
<laughs> เออ
โอ้โห โอ้ต้องไปลดน้ำหนัก
ลองนั่งลองนั่ง โอเค นี่พาคุณยายมาเลือกรถไฟฟ้านะครับ ร้านค้าบริเวณปั๊มน้ำมันปตทบ้านกอกนะครับ บ้านกอกนะ
แต่นะไม่บวกเพิ่มเลยนะ
อ่ะสุดยอดเลย นะเป็นร้านเล็กนะ แต่ว่า คนบริการดีในตรงนี้นะ ตรงมั่งมีมาร์ทตรงนั้นนะมุมตรงนั้นนะ เข้ามา เข้ามาจาก ปั๊มก็ ตรงเข้ามาเลยนะครับ
จะไปส่ง
ตรงเข้ามาเลย
แล้วก็ถ้าเพิ่นได้ไปส่งทั้งคุณ
เอาเลยครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหได้
โอ้ครับโอ้โอ้ขนาดนะครับ
พูดปากท่านเลยครับ
ก็ ก็รับอยู่แถวนี้ก็ได้ใช่ไหมไม่ต้องหรือว่ามีรถหรือว่าจะขับไป ซอยบ้านเราดีกว่าเนาะ จะได้แบบ ฮะบนนี้เหรอ
ยกถึงเลย
เราไปหัดเอาเองอยู่เนาะ
ตาละคนขับกันเลย
ซ้อน ซ้อนกัน
ตาเป็นคนขับไปนะนะ
ตอนที่มาใส่ไหนมา
ตาลองเทสดูกัน
เออ ตอนนี้
เปิดนี้ครับ
<laughs>
นี่คืออะไรก็ต้องมาใส่เลยพ่อตรงนี้เป็น
เออ
แนะนำปุ่ม
ได้ไฟหนาไฟเลี้ยว
เออ
ไฟเลี้ยวเลี้ยวซ้าย
มันหักเลยบนบนบนลมหรอกว่าไดโอ้ยยัน
เนี่ยครับมันบ่หล่มมันบ่หล่ม
ยันยันมันล่มเออเออ
มาลงนี่จะติดตาม
<laughs>
เพียงคอไว้พ่อเพียงคอไว้แข็ง้เออเริ่มคล่องแล้วบัดนี้
โอ
เริ่มคล่องแล้วเริ่มคล่องแล้ว
ลองรถ
ซ้ายว่างซ้ายว่างขวาว่าง
ผมคุณก็ได้ครับพ่อผมมีรถดี
โอ้
เลย
มันบ่ล่มหรอกว่าไดว่ามันยันแต่บ่ล่ม
เออผมผมปล่อยมาที่เนี่ย
โอเคแล้วบัดนี้
<laughs> ไปเลี้ยว
ตัวนี้มันยังกัน
อันนี้ไฟหนาครับ
โอ้
กลางคืนไม่รักกลางคืน
เออตัวนี้ตัวนี้ตัวตัวนี้ถอย
เปิดล็อกเปิดเลยก็ได้พ่อเปิดเลยก็ได้เปิด
หนึ่งสองสามอืม ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ถอยอืมหนึ่งสองสาม
ถอยหลัง
เจตนาเกียร์ถอยหลัง
มีไฟมีไฟไหนมีเลี้ยว
ครับ
โอเคอ้าวโอเคครบถ้วน
ระบบ บ่มีหยังครับระบบ
โอ้ยเออ
บ่มีหยังหลาย
เออ
จวดจวด
ลองไปกัน
นี่
น้อยกันเลยครับ
เออ
กลับไปบ้านเลยพักของของเลย
เออ แจ๋วมีรถไหม
เริ่มเริ่มของ
<laughs> ใครใครก่อนที่แรกกันเนาะตาเนาะ
อืมใครก็ใครก็ คล้ายๆมันคล้ายๆกับมันที่ล่มนะ
<laughs> เออ
อ่าเริ่มชินแล้วครับเริ่มชินแล้วครับดีแล้วครับ
ศูนย์บริการรถไฟฟ้าครับร้านนี้นะ
แม่ลองครับครับแม่
บริการประทับใจ
เอามาแม่ประเด็น มามาจ้ะ
แน่นอนได้แบบนี้
ระวังเด้อเบรกเบรกเด้อเบรกเด้อ
เรากำลังเรากำลังมวนครับเรากำลังมวน เรากำลังมวนเรากำลังตีโค้งอยู่
พอฝึกพลังนะครับฝึกพลังกันเลยครับ
ไม่นาไปนาเรื่อยๆบ่กล้าถอยหลัง
เออ
กำลังฝึกกำลังฝึกกำลังฝึก
มาเด้อแอบแอบแอบ
บ่มีทางล่มอันนี้บ่มีทางล่ม
บ่ลมมีแต่สิต่ำ
แต่ว่า
เบรกยาย
เอาไม่ต้องขาลงครับไม่ต้องขาลงครับ ยังไม่สิ้นเลยยังไม่สิ้น
อย่ามันล่ม
ยังไม่สิ้นครับยังไม่สิ้น
ว่าคิดถึงคิดถึงแต่ว่าเป็นมอไซค์เนาะ
เออ
แมนครับ
อย่าบิด คนหนึงเลยอย่าเพิ่งบิดเออ
มันเขาเคยขี่แต่มอเตอร์ไซค์มัน
เออ
เร่งเลยครับ
ล่มมันแล้วมันก็เลยค่อยแข็ง
ครับ เร่งอันนี้บอคันเร่งเร่ง
อ่าคุณยายเริ่มแล้ว
หมุนหมุน
ไปเลยครับเร่งไปเลย
เออหมุนไปเลย
ค่อยๆได้ไหมเด้อเป็นมอเตอร์ไซค์ครับ
ยายอย่าบิดแฮง แฮง
บ่ได้สตาร์ทยากดอกยาย
ถ้าถ้าเขาบ่เร่งมันก็บ่ไปแม่นบ่
แมนครับ
เก่งคอแขนไปอย่างเดียวไม่อยากเบาแม่เบาเบาเบา
เบรก
จวดจวด
เบา คันเร่งคันเร่งสำคัญคันเร่งสำคัญครับ
คันเร่งคันเร่งแม่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆบิดครับบิดค่อยๆ
เดี๋ยวจะจะเป่าเร่งแห้งครับ
เอาเขาจะดูหูจังหวะว่าบิดค่อยมันมันไปขนาดไหน
กระพอน เดี๋ยวลองแขนไว้ซ้ำนี้เลยเอาซ้ำนี้เลยครับไม่ต้องไม่ต้องเร่งแห้งอีกไม่ต้องไม่ต้องเร่งแห้ง ก่อนเอาสักทีนี้หน่อย ทีนี้นิดนึง ดี
<laughs>
ทีนี้แม่ไม่ต้องไม่ต้องกำเบรกเลยจับจับจับงานเลยขยับเบรกขยับมือบีครับ
เออ
เออไม่ต้องบ่อันนี้ไม่ต้องกำไม่ต้องกำมันไม่ต้องกำมัน ค่อยๆเร่งน้อยเดียว หรือน้อยเดียว
กินได้ใช่ไหม
เบาเบา
อืม
แจ้งไว้เอาซ้ำนี้ครับแจ้งไว้เลยไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งแจ้งซ้ำนี้แล้วครับเอาแจ้งซ้ำนี้
เออเบอร์นิ่งไว้
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอ่ะมันแห้งอีกนิดนึง
เออ
มันบ่แข็งครับ ทำถึงเนี่ยหักออกหักออก เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไม่ต้องกำเดี๋ยวไม่ต้องกำไม่เป็นไร
โค้งไว้เลยยายหักโค้งไว้เลย
เลี้ยวกลับมาเลี้ยวกลับมา หักสุดเลยหักสุดเลยไม่ต้อง ยังไม่ต้องห่วงเบรกกันเลยไม่ต้องห่วงเบรก
เออ
เบรกกลับฝั่งซ้ายเลยครับ
โอเค เรื่อย
เออ เดี๋ยวบังขนาดครับแบบที่นี่
ๆอ่าตอนนี้หลายยายเร่งตอนนี้แหละบ่ต้องเร่งขึ้นอีกเออ
เบ่งเบ่งคอไว้ดีดีซ้ำนี่แหละครับ จะเล่นเป็นแห้งซ้ำนี่ละเอาซ้ำนี่
ขวานี่บิดอย่างเดียวซ้ายเป็นมือเบรกีเอา
อ่า อ่าด ไปไปเรื่อย พูดเอาไปทะลุพ้นแบบที่นี่ ทะลุซอยคนแบบที่นี่
เออนี่จบคอร์สนี่หนักอยู่เด้นี่
เนี่ยมัน มันบ่ทันได้คล่องเลยคือครับการคล่องนี่นี่
<laughs>
ลำบากไปแล้วที่แม่ขี่แล้วเลี้ยวครับที่เลี้ยวครับ โอเคมาต้องขาลงเลี้ยงเลยครับเลี้ยงเลยไปเลยเลยคันเร่งเลยคันเร่ง
เออ
มาต้องขาลง อืมบ่ยากครับดึงไว้อยู่ครับไปเร่งนิดนึงนิดนึง
ไปไปยาย จืดไปจืดไป
นี่ มันบอกมันมาแม่ก็ใส่เกียร์ถอยเกียร์ถอยอยู่ใส่ที่ที่ผมบอกมาต้องขาลงเด้อ เกียร์ถอยอยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่มันจะมีเสียงแม่ครับไม่เสียง อ่าแม่ค่อยๆค่อยๆเลยค่อยๆเร่งหันไปทางหลังก็แต่เบรกเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเกียร์ เกียร์หักไปครับหักไป โอเค
บิดนิดนึงนิดนึงนิดนึงเออค่อย
ไป
ๆค่อยๆบิดขึ้นก็ได้ยาย
ผม
บิดแล้วก็ค้างไว้ บิดแล้วก็ค่อยๆเงื้อขึ้น
เบรกเกียร์เสียไหมครับเย้
มันที่จวดเนี่ยไฟฟ้ามันที่จวดก็รถมันใช้
เสียงหมดตรงนี้นะไปไป
เลยมาเลย เลยมาเลย
เป็นแม่เลี้ยวขวาแม่เลี้ยวขวาที่นี่
ต้องต้องมีมุมเด้มุมกล้องความเด้ธรรมดาเด้นี่
ขอเชิญพี่นะครับพี่ ขอน้องกันเลยครับ นะครับมาพ่อครับ
เป็นโปรโมเตอร์ไหน
เป็นพรีเซนเตอร์
เออ
<laughs>
Brand ambassador
เดี๋ยวพ่อครับเชิญเลยครับพ่อ
ยกโป้ไว้นะครับ
มาตา เออ ธรรมดาเด้นี่ มาไกลไปได้กันมาซื้ออยู่พี่เนาะ
อืม ยกปัวให้ซะ
ครับผม
เอากล้องไหนเอาหัน
นะครับ
โก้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 
ไป
เลย
โก้
หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเค
นะครับแค่ให้ตรงครับ
มันจะลงแล้วก็ค่อยซ่อมไปได้ทีหลังมัน
เก่งจักหน่อยเก่งจักหน่อย ครับเบาๆ
โอเค
เอาอีกครับ
เอา
อืม
เอาเอาผมอีกจักหน่อย
อันนี้ครับบัตรที่นี่
ขาไม่ต้องเอาลงขา
ขาไม่ต้องเอาลงครับบังคับ
กำ
อันนี้ครับ
เจ้าของว่าห้ามห้ามเอาขาลงเด็ดขาด
ยานมันยานมันล่ม
เออครับ
บัตรที่นี่เดี๋ยวสิ
ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นสองล้อต้องเอาขาย่างเนาะ
มันเป็นนั่น นั่นแหละก็รู้สึก
เดี๋ยวที่สอนในวิธีการใช้แบตด้วยครับเด้อ
เออ
แม่ก้อนแม่สีโลแม่ปิดปิดสวิตช์ก่อนเด้อ
ปิดสวิตช์
เผื่อ
แม่สีคันเร่งแม่สี
มันจะมันจะเผลอไปเล็งคันเร่ง
อ่า อ่าบิดคันเร่ง
ครับแมนครับ
ปืดไปเลยนะ
ก็ไปลง
โอ้
อันนี้
ธรรมดาเลย
อันนี้มามาเบิ่งนะครับเนี่ยเบิ่งนะครับพ่อตรงนี้นะ
มันเสีย
อันนี้คือแบตเตอรี่มันเต็มอยู่แต่ว่ามือนี้ก็ต้องกระตุ้นนะครับมือนี้ก็ต้องกระตุ้น
ครับ
เหมือนเราซื้อโทรศัพท์ใหม่มาเราต้องกระตุ้นแบตเตอรี่ครับผม
แบตเด้อ ต้องต้องกระตุ้น ต้องเสียบชาร์จไปเลยนะครับเด้อมือนี้เด้อ
อื ม
การมันหมดมันสิค่อยๆลงทีละขีดทีละขีด มันมันสิค่อยๆลงทีละขีดเอาเอาฮอดขีดแดงขีดหนึ่งขีดเขียวขีดเขียวขีดหนึ่ง
จับชาร์จเลย
คือว่าเหลืออยู่สองขีดสุดท้ายเนาะแดงหนึ่งเขียวหนึ่งเนี่ยจับชาร์จเลย
อืม
ครับผม
อย่าปล่อยอย่าปล่อยให้มันสีแดงดูครับท่านแบตเตอรี่จะเสื่อม
สวิตช์ กุญแจเขาจะมีสองชุดนะครับ
อืม
อันนี้ อันนี้เวลาล็อกอันนี้กลางคืนเพื่อแบบอยากล็อกเข้ากับกดล็อกตัวนี้นะครับเพราะ
การขโมย
มีขโมยมาจับมาดังเนี่ยมันสิดัง
อืม
มันสิล็อกล้อเลยเนี่ย
ล็อกมอเตอร์ไว้
มันสิล็อกมอเตอร์ไว้
อืม
ถ้า ถ้าพอสิปลดล็อกครับ
ท้ายกุญแจ
กลางอ่า
กดคลายล็อก
อืม
อืม
อันนี้ล็อก
ล็อก
อันนี้คลายล็อก
อืม
อืม
ครับผม
อืม
เฮ็ดใหญ่จ้ะ
ตัวชาร์จแบตอยู่นี่นะครับพ่ออันนี้ตัว
อ่าเวลากดสไลด์บอกก่อน
อันนี้คือหมองไอ้แนวชาร์จแบตอยู่ในนี่นะครับ อันนี้มันสีเลี้ยวเห็นยากไม่ไม่เนี่ยพอกันพอพอกันนั่นพอพอกับกดตัวนี้
กดสไลด์บอกก่อน
กดสไลด์มา
อืม
หมองชาร์จแบตอยู่นี่ครับ
อืม
อันดับแรกหนึ่งต้องเสียบที่ตัวรถก่อนค่อยเสียบไฟบ้าน
อืม
ครับผมเวลาถอดคือถอดไฟบ้านก่อนแล้วก็มาถอดตัวรถ
เสียบก้อนครับเสียบไปเสียบไปจำไม่ได้ครับเด้อ
สลับกันครับ
อืม
จึ๊บ
เสียบไปจำเลยแล้วก็ไปเสียบไฟบ้าน
อ่า
นี่ก่อน
อ่า
เอ่ออย่าให้อย่าให้ตัวนี้มันมันกระแทก
กระแทกอ่า
เดี๋ยวมันพังขึ้นมามันช็อตขึ้นมากันจะได้ซื้อไหม
อืม
อืม
ครับ ก็เสียบไฟบ้าน
เตอร์
มันสิขึ้นไฟแดงตัวนี้ มดไอ้พัดลมกับสิหมุนวื้อขันมันเต็มปุ๊บมันสิขึ้นไปเขียว
อ่าสีเขียว
ประมาณ ประมาณสี่ห้าชั่วโมงครับก็เต็ม
อืม
แต่ว่ามื้อนี้อาจสิประมาณบ่บ่โดนหรอกเพราะมันมันมีไฟอยู่
ไฟอยู่ในแบตเตอรี่เยอะแล้ว
อืม
อืมบัดบัดพอตาชาร์จเต็มแล้วปุ๊บก็ถอดตัวนี้ก่อน
อืม
ถอดแล้วก็มาถอดหมู่นี้ออก ครับ
ตอนเสียบ
ระวังน้ำฝนนะครับ เวลาฝนตกอย่าให้มันเข้าอย่าให้มันเน่น
ตอนตอนชาร์จมันเสียบ ตรงนี้ก่อนค่อยไปเสียบปลั๊กไฟ
แมนแมนครับ
แมนครับเวลาถอดก็คือกันแม่สลับกัน
อืม
ถอดไฟบ้านก่อนจะมาถอดตัวรถครับผม
อืม โอเค
แต่มียังบ่เข้าใจได้อพ่ออยู่บ้านพ่อไปฮอดบ้าน
คือวิธี วิธีการ
ครับ
save
เบอร์โทรอยู่นี่นะครับ
ไอตัวอะแดปเตอร์แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ข้างพร้อมครับจะได้ใส่ได้นานๆ
ครับผม เบอร์โทรอยู่นี่ครับ
อืม
ถ้าบ่เข้าใจหรือว่ามีหยังสงสัยก็โทรมาถามได้ครับ
เออ
หรือมีคนสนใจก็โทรมาบอกได้นะครับเด้อ
อืมครับครับครับ
<laughs>
เดี๋ยวสิลงเฟซอยู่ค่ะ
แบบนี้ ที่ผมสนใจอยู่มันงามตอนนี้ไหม
ครับผม
มันก็โก้โก้ไหม
<chuckles>
โก้เล่นมาพอ
เออ
โก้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 
ยอด
กุญแจแยกเอาด้วยครับกุญแจแยกเป็นสองชุดเด้อ
อ่า
ค่ะ
โอเค
ครับพ่อ
อ้าวขอบคุณมากๆเลย
สิมีแต่ มีแต่ไทยชุมแพสีชมพูมาซื้อแล้วบัดนี้เนาะ
อืม
โอ้ย แต่กำลังสนใจกันรถอันนี้เลย
อันอัน คันคันซื้อทางพู้นนี่เรามีบริการส่งบ่ครับ
ส่งฟรีกันครับ
ส่งฟรีกันครับบ่คิดค่าน้ำมันครับ
ส่งฟรี
ครับผม
ในจังหวัดขอนแก่น
แมนครับ
โอ
แม่นครับ
้
ทั่วประเทศ
เออ
ปกติทั่วส่งทั่วประเทศละ
จริงๆจริงๆเราส่ง ส่งทั่วฟรีทั่วเลยครับเพราะว่าถ้าเราไปหลายๆคันเราก็จะส่งให้เขาฟรีตลอดอยู่แล้ว
เลย
ครับ
แต่ก็ยกเว้นภาคใต้ครับภาคใต้
เออ <chuckles> ไกลโพดเนาะ
ไกลเกิน
เอาเราจะมาเดี๋ยวผมไปหรือว่า
<chuckles>
มันไกลเกินครับ
ว่ามีคนมาถามพ่อว่านไหมนราธิวาสเพิ่นว่าส่งฟรีบ่เพิ่นว่า
เออ <chuckles>
ผมว่า
ค่าน้ำมันกับพวกกลุ่มแล้วครับ
ใส่หัวเลยเหรอ
เออเพราะว่าเพราะว่ายายบอกว่าร้านนี้ถูกกว่าถูกกว่าเขาเจ้าซื้อแหม
เอ๊ะ อืมถือว่า
ถือกว่าหลายล้านอยู่ครับ
เออ
ถือกว่า
ครับ
หลายร้านนี่สองหมื่นกว่า
มีปัญหาหยังก็พอมีปัญหาผมก็แล้วไปเบิ่งให้
อืม เขาเจ้าซื้อ อยู่บ้านมันถึกแพงกว่านี้นะ
สองแพง
ครับครับ
สองหมื่นกว่า
ครับ
อืม
เดี๋ยวถ้าเห็นแค่นี้เราก็มีมีสนใจหลายคน
อืม
ถ้าถ้าให้ไอ้ร้านร้านร้านพรนี่สามหมื่นอัพครับ
อยู่ อืม
อืมพี่แมน
อืม
ครับผม
แต่ว่าของเรามีระบบควันนะครับ
อือฮึใจเต็มอย่างเดียว
เออ
โอ้ยราคานี่ราคานี่ก็น่าจะเต็มเนาะ
จ่ายสดด้วยครับ
เนี่ย
<chuckles>
แค่นี้ก็บ่น่าพอนแล้ว
เออ
อือฮึ เดี๋ยวจ่ายเงินเลยค่ะ
ไป
เดี๋ยวได้ครับ
ถือกว่าโทรศัพท์มือถือแพงๆเยอะ
แม่นอยู่ครับ
<laughs> ขี่ได้พร้อม
จุ้ยเลยบัดนี้คัน ละอองฝน
ได้
ฝน
ละอองได้
ไม่มีปัญหา
ยิบฝน
ละอองได้
ละอองฝนไม่มี
ปรอยๆ
ไม่มีปัญหาครับละออง
ปัญหาครับ
ได้เนาะ
ได้ไม่มีปัญหา
อ๋อล้างยังไงล้างได้ไหม
ไม่แนะนำให้ล้างให้เช็ด
ล้างรถ เช็ดเอา
เอาแบบ
เช็ดเอา
เอาครับ
ผ้าพันหมาดครับ เอา
ผ้า
อืม
เป็นแบบ
มันบาดเช็ดเอาครับ
มันหมาดเช็ดเอา
อย่าไปลุย
อืม
ซุป
ตม
ยับ
น้ำครับซุปน้ำเช็ดได้
สำคัญคืออย่าเอาน้ำฉีดเข้าไปแค่นั้นเองจบครับ
อ่า
อืม
ฝนรินๆจั่งซี้ก็พอได้
ได้ไม่มีปัญหาครับได้อยู่
ชี้ได้ครับชี้ได้ไม่มีปัญหา
เออ
ไม่มีปัญหา
หรือถ้ามันฝนถ้าฝนมันเข้ามันจะมันอาจจะมีไฟระบบไฟข้างในช็อตก็
ค่อยเช็ดเช็ด
อืม
ไปตากแดดไว้แป๊บนึงก็ได้
อืมครับแค่นั้นเอง
ถ้ามันแห้งก็สิดีขึ้น
ตากแดดให้มันให้มันแห้งแล้วก็
ใช่ครับ
อือฮึ
เดี๋ยวจะได้อ่ะ
เรื่องเรื่องยางเรื่องยางคุณตา ยางเป็นคือยางรถยนต์ว่าซั้นตา
เลือก แมนครับคืออย่างรถยนต์ไปปะร้านรถไอ้มอเตอร์ไซค์ทั่วไปได้
อ๋อ
ครับผม
โอเคเลย
หรือไปร้านรถยนต์เลยก็ได้
เออ
ตรงนั้นให้เขา steam ให้ง่ายๆครับไม่ยากครับ
หมดแล้วเนาะขั้นตอน
ครับผมสงสัยตรงไหนก็สอบถามได้ครับการใช้งานมีปัญหาตรงไหนก็โทษ
เดี๋ยวยาย
ตาสอบไว้นะตา
โทษถามได้ครับ
ยืนยัง
มีหยังสอบถามบ่ครับพ่อ
ตาเราเป็นผู้ถาม
แต่ตอนนี้บ่มีปัญหาบ่มีหยังสอบถาม
เออ
ตาตาเลื่อนเบาะได้แล้วแม่นบ่
กันคันคันคือพ่อก็โทรถามก็ได้พ่อโทรถามเบอร์นี้ก็ได้ครับ
ครับครับครับ
ถ้าบ่ใส่มือกะ
ตาเลื่อนเบาะเบิ่งให้เป็น
ถ้าบ่ใส่มือกะใส่เท้าเหยียบก็ได้ครับตรงนี้ครับเหยียบเอาก็ได้
ต่อต่อ
อ่ามันมีมันมีอันนั้นอยู่เนาะ
นี่เหยียบเอาก็ได้ แล้วก็สไลด์ออก
กึกให้มาดังกึก
แค่นั้นเอง
พอปล่อยมันจะมีเดือยขึ้นมา
ถ้าไม่ใช้มือ
ครับ
แล้วก็เหยียบก็ได้ปุ๊บแล้วก็ปล่อยแค่นั้นเองครับ
เอ่อ มันมีล็อกหน้าล็อกหลังเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
อ่าโอเค ซ้อนสองแต่บัดนี้ลองซ้อนสองดีครับ
อ่ะลองซ่อน นี่ลองลองลอง
<laughs> ลองขี่มันก็สองครับลองลองสไลด์เบาะมั้งครับลองลองครับ
ก็ลองไปสไลด์
อืม
อ่ะไม่ตา
ลองไปสไลด์เบาะแล้วก็เอาเบาะในขึ้นมาให้ยายนั่งนำดู
ก็เหยียบก็ได้ครับไม่ต้องใช้มือก็ได้ครับเหยียบแล้วก็ปล่อยเอาเท้าออกเอาเอาออกเลยครับ
อยากเออ ให้มันให้มันดังแค่
ไปอีกตาไปอีก
ดันไหมครับ
ตา
อ๋อโอ
มีเดือยตรงนี้ตา
้
แล้วก็ยกเบาะขึ้นมา
เออ
อันนี้
หมุนครับจับ
อืม
ยกเบาะขึ้น
ตรงนี้พ่อถอดล็อกจับกันนะครับ
อืม
นะ
ที่นั่งสองคน
จับแล้ว
ไป
น่ะ
แนะนำ
เดี๋ยวมาเลยครับ
ไปนะครับอ่าบิด
หมุนแล้วก็หมุนตา
บิดบิด
หึ
ปิด
เบียดไปนะพุ่นตา
โอ้ นี่
อ่
แมนครับนั่นแหละครับถูก
ว่าที่มันต้องคิดว่าเราสิ
า
ต้อง
ท่านได้แล้วเออต้องถาม
โอ
เออ
อ่ะนั่งแล้วบัดนี้ยาย
้นั่น
เอายายนาง
ก็
ลองลองขึ้นคู่
แต่นั่งข้างหลัง
ยายนางก่อน
นะครับเป็นไง
อืม
อ่า
เอา
ขึ้น
พอนั่งข้างหน้าครับเป็นคนขับก็ได้ครับ
ยายนางก่อน
ยายนั่งก่อน
อ๋อ
ว่ายายจะนั่ง
อ๋อขึ้นไปเดียวก็พอละ
เขินเขิน
ยายยายลง
เขินเขิน
หาได้
เออเออ
หาได้หาได้ไปน้ำกันได้เนาะ
เฮ้ยมาฟังกัน
เออหาได้ไปวัดไปว้าเนาะ
ตอนนี้มันยังตื่นเต้นอยู่
เออ
พาไปพี่พาไปพี่
เอาไปดอกบ่ทันได้เปิดสวิตช์ดอก
โอเค
เออ
เออ
อ่าครับสวยสวย
เออ
สมคือเออพอดี
คือคือ
อืม
เอาละเอา
เอาไทยนะโอ้ยถังขยะไหม เห็นอยู่
ไม่เห็นไม่เห็น
เออ
โอเคเดี๋ยวค่อย
เออเอาโทษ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 เห็นว่า
ถ่ายใส่แว่นตาดำ
ด้วยครับ
ได้อยู่
ได้อยู่ครับ
ตาต้องไปเปลี่ยนชุดใส่แว่นตาดำก่อนเนาะ
<laughs>
โอเค
โอเค
โอเคค่ะ
อ่ะเอาดังนะ
เฮ้ยยกปวดทำโก้เลย
โอเค
รถไม่รถไม่
โอ้ย
เออเออ
โอเคค่ะ
รถไม่ไม่ได้เติมน้ำมันยาก
เออ
เออ
อ่ะโอเคละ
ชาร์จแบตอย่างเดียว
ปั๊มน้ำมันตาหน่อยนะไก่ซุยแล้วบ่เนี่ยเนาะ
บ่ไม่ได้งอนน้ำมันครับบิด
แก
แม่นครับ
ครับแม่ครับหมุน
โอเค
โอเค
เดี๋ยวแบบโอนจ้า
ไปใส่สองอันสั่นก็ได้อย่างว่า
ของไทยพาณิชย์ครับ
ถ้าประหยัด
ไปพาณิชย์
ครับผม
เออกินละนี่ก็โก้ดี
อืม
อืม
ไม่ยังไง
ตะแกรงข้างหน้าแบบนี้
เพราะตัวพี่มันก็ยาวอยู่แล้ว
ถึงนั่งจุ้ยนะเออ
จะถ้าจะใส่ของก็ค่อยจังเลื่อน
อืม
ไม่ได้ใส่อย่างไร